สวัสดีครับมื้อนี้พาเบิ่งทุเรียนนะครับเนาะ พี่น้องคนว่าอัปเดตอันนี้มันใหญ่ปานใดแล้วก็ใหญ่เติบพี่น้อง อืม จุกุจิกิเลยทั้งนี้ อาหมอกะอู้บักฮุงไอ้ไป ต้นสูงแห่งดกอะพี่น้อง ต้นสูงแห่งดกให้น้องเพิ่น ให้ซุ่ม เห็นไหม แห่งสูงแห่งดกอ่ะ อ่า นี่เห็นว่าไก่สิไอ้อันนี้แหละบ่ก็ มันอีกสิหลายเดือนเดี๋ยวพี่น้อง มันก็หน่วยใหญ่ มันก็ขึ้นอยู่กับน้ำก็ไปอันนี้น้ำเด้เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะพุ่น ถ้าน้ำ ในระบบน้ำเพิ่นดี ถ้ายาถึงน้ำถึง มันก็ใหญ่ไว อืม แล้ว แห้งดกแห้งไอ้ตัวแห้งต้นสูงขึ้น แห้งต้นใหญ่ แห้งดกมา เดี๋ยวเห็นไหม เห็นไหมตัวนี้ ตัวนี้ดกคัก โอ้ยหมานี่ก็มาเรีย ม้วนแห้งเด้ แต่พายาง ม้วนแล้วมัน มา เรากับพี่น้อง มันของผมเด้อ นี่พี่น้องคนว่ามาไอ้นี่ มันแม่นของผมครับของข้างกัน สวนข้างกัน เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งหมด พี่น้อง ต้นนี้ต้นนุ่ม ข้างล่างพูนก็เลย แห้งต้นใหญ่แห้งได้นะพี่น้องบ่ แห้งเครื่องเห็นไหม สุดยอดป่ะ ไม่ละ หมอนทอง ชุมพร แห้งต้นใหญ่ แห้งได้หลาย อันนี้ประมาณสิบปีนะคือ บุ้ย สุดยอดวะ เห็นยอดมันแห้งดกแห้ง โจุอยู่ สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆสิพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นได้เบิ่งเทิงกันไป พี่น้อง เริ่มใหญ่เริ่มโล่ได้เนาะ มันเริ่มโล่เนาะเพิ่นใส่ปุ๋ยมา ปุ๋ยไอ้บำรุงผู้ บำรุงหน่วยมันไหม เดี๋ยว ตัวนี้ลายไป โอ้ดก สุดยอด ให้เบิ่งตัวนี้หน่อยให้เนาะ ให้มาพาเบิ่งตัวดกๆสิว่าเด้ พี่น้องผลบ้านเพิ่น เพิ่นไปอยู่ทางไหนเพิ่น ของแรงของแรง ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเลยครับเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทั้งหมดอีกจะเข้าไป เอาพี่น้อง ดกเนาะ สุดยอดตัวนี้หลายปีแล้วนี่ มึงต้นขนาด ปลูกที่ก่อน เมื่อไรอันนี้เนาะ ฟาร์มผม ฟาร์มสุกเท่านั้น เนาะต้นนี้แห้งดกแห้ง ซูมซูม เห็นไหม สุดยอดอ่ะ ประมาณนี้พี่น้อง ทุเรียน เห็นไหมเพิ่นโยงมาแล้ว เพิ่นโยงเพิ่นไหนอันนี้ ประมาณนี้แหละ ระบบน้ำเพิ่นดี เห็นไหม ระบบน้ำดีกับไอ้นี่เนาะ ต้นนี้ได้ดกแห่ง ปีกายพันเป็นได้เนี่ย เพราะมันอยู่แดน อยู่แดนผมเนาะ ผมก็เห็น แต่ปีนี้สุดยอดเลย จินตนาการมึงที่ละ หน่วยละสองร้อยสองร้อยค่าๆกัน สุดยอดเลยอิสาเลย พูดตัวหนึ่งว่าได้ไปเถอะ อุจุอยู่ กับประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวมาอัปเดตให้มึงเลยด้วยครับเด้อ กะสวัสดีครับ